อ่ะอัดวิดีโอ ที่นี่ที่ไหนคะอ่ะ
Story by ตุตุนอี
อ่ะ
พี เก้า
อ่ะ
อี พี สิบดิ
อืม
เฮ้ย ถ่ายแล้วเหรอ
อืม
เอ้า ถ่ายตอนไหนอะ
เอาเร็วไปถ่ายแกะน้อยด้วยเร็วๆ
ตอนนี้นะครับ
ตุนอยู่ที่ม่อนแกะ
ตุนอยู่ที่ม่อนขอนแก่น
ม่อนแกะเขาค้อ
ม่อนแกะเขาค้อ ตุนก็จะมาเจอแกะ ดูมันดิ
แกะน่ารักมาก
แปะ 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 แปะ
ถ่ายตัวเล็กอ่ะ
ไม่ใช่ตัวเล็ก
ตัวน้อยนั่นน่ะ ขนมันยังสั้นอยู่เห็นปะ
ใช่ เห็นมันอยู่ ตุนถ่ายวิดีโออยู่เนี่ย ถ่ายแบบนี้เบื่อจะตายคนดู
โน่นถ่ายไปทางปราสาทของยะเอ๋นะ
โอเค เหนื่อยมาก ตูต้องมาอยู่คนเดียวอีกแล้วเนี่ย เย่บอกเดี๋ยวจะไป เปิดประตูรถให้เย่ทุกคนเข้าไปชี้
งั้นตุนรอตรงแถวนี้ก่อนได้ไหมล่ะ
เดี๋ยวตุนไปถ่ายคลิปก่อน โอเค เฮ้ย ขี้แกะ ขี้แกะจังไปแล้วคนเพียบเลย เห็นรูเลยก็ไม่รู้เลย รูงูหรือเปล่าก็ไม่รู้ ที่เราจะถ่ายคลิป อี พี สิบ เอ้าเจอป้ายแล้ว นี่คือปราสาทเดี๋ยวตุนพาเข้าไปดูเดี๋ยวตุนเดินทัวร์เลยนะ เพราะคลิปนี้ไม่ถึงห้านาที เอาไม่ถึงห้านาทีเลย เพราะเย่กำหนดไว้ ตอนแรกก็จะมีตากล้องมาถ่ายนะ เดี๋ยวคลิปน่าเบื่อเกินไปไปเถอะ โอ้โห แฉะมาก ตุนพาตรงนี้ทำไมเนี่ยตุนจะอ้อมไหม คือปะ รู้สึกแปลกๆแล้วไอ้นี่ตุนอ้อมนี่หว่า งั้น แป๊บนึง อยากไปนั่งเลย ตุนก็จะพามาเดินนี้ เมื่อไหร่เหี้ยจะมาเนี่ย นานนะ เฮ้ยอาบาก้า ทางลงหน้าเนี่ยตุนเจออาบาก้าไม่รู้มันชื่ออาบาก้าหรือเปล่า ให้ตุนสับสนเรื่องอาบาก้ากับ เออ เออช่างเถอะ ไปหาอาบาก้าก่อนอะไรเนี่ย นู่นอาบาก้าไม่รู้ว่าชื่อนี้หรือเปล่า เดี๋ยวต้องซูมให้ดู น่ารักมาก จะไปไปถ่ายเลยดิ กลับดีกว่าถ่ายตรงนี้ไงที่เยถ่าย เหนื่อยแล้ว เราต้องก็ต้องไปหาอีกอีก โอ้โหลมแรงถ่ายได้รอคิวถ่ายรูปก่อนนี่นะปราสาท เป็นกระจกถ่ายปราสาทที่ตุ๊ถ่ายนะ เดี๋ยวลง ภาพถ่ายไว้ใต้คลิป ไม่ใช่ดิท้ายคลิป พูดสลับกันตลอดเลย ไอ้ตุ๊ไปหาเย่ก่อนนะไม่รู้ว่ามาหรือยัง ไปดูก่อน นี่คือปราสาทนะ เรามารีวิวแค่นี้แหละเรื่องปราสาท มารีวิวเย่แค่นี้นะ เฮ้ยสี่นาทีแล้วจะห้านาทีละ ก็จะปิดคลิปแล้วเนี่ยเย่อยู่ตรงนู้นจากใจเมื่อไหร่เนี่ย
อาปาก้าพี่เอา
อาบาแช่คืออะไร ถ่ายแล้วอาบาก้า
นี่น่ะอาปาก้า
อาบาแช่อะไรเหรอ
เร็วๆถ่ายอาปาก้าเร็วๆอาปาก้า
ตุนถ่ายไปแล้ว
อ๋อถ่ายไปแล้วเหรอ
เอออะไรของเย่เนี่ย เอออาบาแช่อาบาแช่ออกทางนี้ได้หรือเปล่าตุนไปถ่ายกับแกะก่อน
อาปาเช่ นู่นถ่ายถ่ายตรงนู้นไง
ตอนนั้นตุนออกทางนู้นไปไปถ่ายให้เย่โอเคถ่ายรูปเสร็จแล้ว
จ๋าทางนี้จ้า
เดี๋ยวถ่ายให้ดูเลย
น้องจ๋าทางนี้
อุ๊ยอึอุ๊ตุนถ่ายติดอึ
นู่นไปถ่ายทางนู้นเร็วๆน้องมาเร็ว
เออ ถ่ายเสร็จแล้วดิว
ๆอ่ะตุนไปนั่งมั่งให้ถ่ายให้ อ่ะไป
โอ้ยอย่าเพิ่งเดี๋ยวตุนอัดมาให้ผู้ชมดูก่อนโดเรมอนแอปเปิ้ลชิงช้าขานบา บาวชูก้าใส่ มอน แล้วก็ใส่ ชาเขียวแล้วโดเรมอน
ไปเสร็จยังเดี๋ยวไปถ่ายให้ย่าปุ๋มกับย่าทวด
โอ้ยแป๊บนึงร้อนดูมัน เอ้ย ทำไมเสียงไม่อย่างนั้นน่ะ
มีอารมณ์ด้วย
เฮ้ย แกะเยี่ยวแตก ถ่ายไหมวะเนี่ย เฮ้ยไปหาเย่กัน แกะเยี่ยวแตก ไม่กล้าเหยียบน้ำเลยอะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะเดี๋ยวแม่พาไปดูแกะ
ตูดดำไปขี้มาหรือไงกลิ่นโคตรเหม็นเลยบอกเลยอย่ามาที่นี่ ขอร้องอย่ามาที่ โอ้โห
อ่ะปิดยัง
กลิ่นเหม็นมากเย่
ปิดยังจะถ่ายยะปุ๋มกับยะทวด
แป๊บเดี๋ยวเอาไปคลิปสั้น แม้จะอากาศสวย
ก็ไม่เป็นไรถ่ายยะทวดไปด้วยก็ได้วิดีโออ่ะ
แต่ว่าแกะกับแพะไม่สวย จบปะถ่ายก่อนนี่ดอกไม้ก็เพียบอยู่นะคะ
อ่ะทีนี้ ทีนี้ ทีนี้
ดูดิดูน้ำพุที่แสนใส
ต้น ต้นมาอยู่ตรงนี้ แล้วถ่ายไปทางนู้นให้เห็นปราสาท
เออ ก็ได้ใครงั้นตุนถ่ายอยู่ ก็ไปถ่าย ถ่ายให้ทั่วเลย เนี่ย ในห้องน้ำมีชายกับหญิงนะ จะไปถ่าย นี่นะแต่ละห้องก็มีห้องน้ำ นี่คือที่เยี่ยม บอกเลยโบราณมากมันอยู่ในจูราสสิกพาร์ค เหมือนกระท่อมหลังเล็กๆที่อยู่ในจูราสสิกพาร์ค เฮ้ยเรียกอะไรถ่ายรูปเหรอถ่ายรูปแปะอีกแล้วจะถ่ายกับอัลปาก้า
ไปไปไปพี่เขาจะขึ้นถ่ายลูกพาไปดูเอาพาไปดูแป๊บนึงเออเอาปากกา
เดี๋ยวจะพาให้ดู อัลปาก้า เสร็จแล้วเดี๋ยวพาดูให้ทั่วนี่คือดอกไม้ดอกไม้สีเข้มนู่นดอกไม้สีอ่อนส่วนนู่นก็ร้านอาหารแป๊บนึง แกะ เฮ้ยแกะอีกตัวเดินมาแล้ว เฮ้ยไป ถ่ายซากุระก่อน นี่คือดอกซากุระนะครับ ที่กำลังเหี่ยวเฉา ต้องไปถ่ายตรงนู้นก่อน เย่อนุญาตดีใจมากไม่ถึงแปดนาทีออกห้านาทีทำไมปาไปเจ็ดนาทีแล้วเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยนึกว่าขังคกเจอแกะตรงสะพานด้วยน่ากลัวจัง อย่านะไม่มีอาหารจ้าก็ฟาร์มปกติเลยไปฟาร์มแกะปกติ หลักค่ะ ไม่มีอาหารจ้า เออไปก็ โคตรเหม็นนะตรงนี้ เหม็นจัด จะเป็นลมอยู่แล้วเหมือนมดน้ำตาลแล้วเราบี้มันแล้วได้กลิ่นมัน โอ้โหโอ้โหนี่ขี้แกะมัน ตุนไม่พูดถึงมาแล้ว มีคนเคยเหยียบขี้แกะด้วยตุนเห็นซะ เอ้ยบอกให้ถ่ายป้ายน้องแกะนี่ให้ถ่ายตรงนี้ อ่าถ่ายก่อนแชะ แปะ ก็ไม่สนใจฮะโอ้โหลมโคตรกว้าง อยากเป็นแกะ <laughs> เออไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวโดนเชือดสิบนาทีเลยแปด ไม่มีคนดูแน่เลย ถ่ายเสร็จแล้วไปละ ไปถ่ายต่อดีกว่าลงทางของ ตุนได้ยินเสียงรีวะ หรือเสียงคนเออใช่มันเถอะลงคนฉลาดทางฉลาดดิน่ารักมาก น่ารักมากมันอึดอัดแย่ไม่อยากเกิดเป็นกระต่ายเลยมีที่นั่งมีที่มีที่เข้าด้วย ไม่น่ารัก
น่ารักเนาะ
เก้านาทีแล้วไปจบจบบอลิบูดจบแล้วนะ
เฮ้ยเอาเนี่ยเอากิฟอย่างเงี้ยโอเคปะ เออเท่ป่ะ
จบจริงๆแล้วนะเดี๋ยวตูนจะใหม่ อี พี สิบเอ็ดนะคะนั่นแหละก็ อยากได้ ดูได้กลิ่นของกินมาจากไก่ โอ้ยอัดเกือบถึงสิบนาทีตกใจหมด ว้าวแกะ แกะ แกะ จบจริงๆแล้วนะคะตุนตุนจะใหม่ อี พี สิบ
นี่ถ่ายรูปย่ายังอ่ะหัวย่าเนี่ย
เอ็ด นะ คะ ไปละเอ้ยหมุนบ๊ายบายจบแล้ว
ถ่ายม่อนแกะยังเนี่ยม่อนแกะเขาค้อเนี่ย
ม่อนแกะเขาค้อ
กดดีๆมือนิ่งๆลูก
บายจบแล้ว